ไตรมาสแรกของปี นักท่องเที่ยวจีนลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนไทยต้องตกใจหรือดีใจ ชาวไทยมิธครับ รู้ไหมว่าแค่ สาม เดือนแรกของปีนี้ นักท่องเที่ยวจีนที่มาเยือนไทยหายไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน ตัวเลขแบบนี้ หลายคนฟังแล้วอาจใจหายว่า บางคนกลัวว่าการท่องเที่ยวจะพัง เศรษฐกิจจะทรุด แต่แอดอยากให้มองให้ลึกกว่านั้นครับ เพราะตัวเลขที่หายไปครั้งนี้ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เห็น ตรงกันข้าม มันอาจเป็นนิมิตหมายใหม่ที่คนไทยควรยิ้มมากกว่าน้ำตาตก เพราะนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปส่วนใหญ่ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่มาใช้ชีวิต เติมเงิน เติมสีสันให้กับเศรษฐกิจไทยจริงๆ แต่คือกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญที่ขนมาแบบล็อกเส้นทางตั้งแต่ต้นจนจบพูดตรงๆเลยครับ เขาไม่ได้มาเที่ยวเมืองไทยเพื่อสัมผัสไทย แต่เหมือนแค่ย้ายประเทศมาเดินห้างในเครือข่ายตัวเอง โรงแรมก็ของตัวเอง ร้านอาหารของตัวเอง ร้านเพชร ร้านหยก ร้านสมุนไพรของตัวเอง กระทั่งรถทัวร์ไกด์ ร้านนวด ยังสังกัดเครือข่ายตัวเอง ทั้งหมดเงินที่หมุนเวียน จึงไม่เคยกระเด็นมาถึงมือคนไทยจริงๆ จะว่าไป เราแค่ให้เขาใช้ทรัพยากรบ้านเรา โดยไม่ได้อะไรตอบแทนด้วยซ้ำแล้วทำไมปีนี้เขาถึงหายไปเยอะขนาดนั้น คำตอบก็อยู่ในข่าวใหญ่ที่ผ่านมานั่นแหละครับ ตั้งแต่เหตุแผ่นดินไหว ข่าวตึกถล่ม เหล็กเส้นไร้มาตรฐาน ไล่ไปจนถึงการสืบสาวทุนจีนผิดกฎหมาย ที่ทำให้ภาพลักษณ์การทำธุรกิจแบบมักง่าย เริ่มถูกจับตามองพอไทยไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม เขาก็ไม่รอครับ รีบเบนเข็มพานักท่องเที่ยวไปประเทศอื่นทันที ไปเปิดเครือข่ายรอไว้ที่มาเลเซีย เวียดนาม กัมพูชาเหมือนกันทุกระเบียดนิ้ว เกมเดิมแต่เปลี่ยนสนามเล่นแปลว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่หายไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้น ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มที่เราแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพวกเขาอยู่แล้ว การที่เขาหายไป จึงไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่คือโอกาสที่เราจะได้ฟื้นฟูระบบท่องเที่ยวของตัวเองอีกครั้งชาวไทยมิธครับ วันนี้เราได้โอกาสดีๆ ที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เงินหมุนถึงมือคนไทยจริงๆ ไม่ใช่เศรษฐกิจที่เป็นแค่ท่อน้ำเลี้ยงให้ทุนต่างชาติปลอมตัวมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เพราะบางครั้งการหายไปของใครบางคน ไม่ใช่ความสูญเสีย แต่คือการปลดปล่อยที่เราควรยิ้มรับไตรมาสแรกปีนี้ นักท่องเที่ยวจีนลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตกใจครับ แต่ขอให้ชาวไทยมิธดีใจ และลุกขึ้นมายืนด้วยขาของตัวเองอย่างสง่างามที่สุด และอย่าเพิ่งไปไหนครับ เพราะแอดยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากเอามาเล่าให้ชาวไทยมิธได้ฟัง ยังมีอีกหลายเคสของนักธุรกิจจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยแบบมักง่าย เอาเปรียบคนในพื้นที่ ที่แอดจะขุดมาให้ดูกันเต็มๆในเร็ววันนี้ อย่าลืมติดตามกันให้ดีครับ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ ชาวไทยมิธ